One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสู่คู่สุคนนะจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าช่วงมอมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า เที่ยงบ่ายขึ้นมาแล้วนะคะอาหารการกินวันนี้ก็ กล้วยหนึ่งลูกไข่หนึ่งใบแล้วก็ขนมปังหนึ่งชิ้นแล้วกันนะคะนานๆจะกินขนมปังทีก็ว่าได้แต่ ถ้าช่วงเที่ยงก็จะกินอาหารไม่หนักมากก็จะประมาณนี้นะคะ กาแฟแก้วหนึ่งแล้วกันนะคะรู้สึกว่าไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะคะ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ปาร์ตี้นิดหนึ่งนะคะเพื่อนฝูงมาเยี่ยมบ้างดื่มกันจนดึกจนดื่นหน่อยนึง หันมาดูแลร่างกายอีกครั้งค่ะ เมื่อวานนี้พายุเข้านะคะเขาเตือนทั่วแทบทั่วประเทศเนเธอร์แลนด์เลยทีเดียวนะคะจากช่วง 4-5 โมงเย็นเป็นต้นไป มาตรงเวลาจริงๆค่ะโตโต้ไม่เคยเห็นเลยนะคะพายุลมแรงมากเป็นประวัติศาสตร์ที่โตโต้มาอยู่เนเธอร์แลนด์เลยก็ว่าได้นะคะ ก็เลยแง้มประตูระเบียงบ้านแล้วก็ถ่ายนิดหนึ่งนะคะที่คลิปสั้นนั่นแหละค่ะถ้าใครจะดูนะคะลมแรงจริงๆแล้วก็รอบนอกเมืองนี่ได้ยินว่าต้นไม้ล้มเยอะมากนะคะเราสังเกตดูเหมือนต้นไม้ทางเมืองนอกรู้สึกว่า รากมันหยั่งลงไปไม่ลึกมากเหมือนต้นไม้ทางบ้านเรานะคะมันก็โค่นกันเป็นแถบเป็นแถวเลยรอบนอกไปนี่ค่ะ เอาว่ากันไปนะคะดินฟ้าอากาศแต่วันนี้ก็อากาศสูงขึ้นแล้วค่ะแดดออกแล้วคงราวๆ 24-25 องศาได้นะคะวันนี้ พ่อใหญ่ก็ออกไปซื้อของข้างนอกนะคะอีกสักครู่กลับมาถึงจะพาออกไปเดินค่ะเมื่อเช้าก็ถือโอกาสล้างระเบียงบ้านค่ะ ทั้งต้นไม้ใหญ่มุมนี้ก็เกสรดอกไม้อะไรใบไม้เต็มระเบียงหมดเลยนะคะ หางานให้อีฉันจริงๆค่ะทำงานบ้านตรงนู้นทีตรงนี้ตีนะคะจบไปวันๆนะคะวันนี้ก็ ลูกค้าไม่ได้มานวดนะคะพรุ่งนี้ก็เพื่อนพ่อใหญ่ก็เรียกไปทำความสะอาดบ้านให้ 2-3 ชั่วโมงเราก็ไปได้เสริมเติมกันไปนะคะ วันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังนะคะเมื่อเช้าก็ดูข่าวทางบ้านเรานะคะจะว่าโดนหลอกก็ไม่เชิงหรอกค่ะที่มีบริษัทเอเจนซี่พวกนายหน้าหาคู่นั่นนะคะ หาคู่ให้สาว ทางบ้านเราทางอีสานนี่แหละค่ะโตโต้ก็ไม่ขอเอ่ยนามเขาแล้วกันนะคะ ไปเป็นเมียเขาหรือว่าจะไปมีลูกให้เขาทาง ประเทศจีนนู่นแหละค่ะเห็นดูข่าวนะคะเห็น3คนมาออกข่าวนะคะแต่คนที่ไปแล้ว เจอมาคนละแบบกันนะคะแต่ว่าโดนหลอกก็ไม่เชิงเพราะเราก็สมัครใจนะคะดูในข่าว โตโต้ก็เห็นอยู่ว่าก็สมัครใจไปนั่นแหละค่ะเพราะว่าเห็นเงินด้วยความโลภด้วยอะไรได้รวมกันนะคะถ้าไม่มีปัญหาเราก็จะไม่ได้เห็นข่าวแบบนี้พอเห็นข่าวแล้วเราก็เตือนภัยกันแล้วกันนะคะ การที่จะหาคู่หาแฟนต่างชาติก็ต้องระมัดระวังดีๆนะคะพูดตามข่าวนิดนึงแล้วกันค่ะ ผู้หญิง3คนที่มาจากประเทศจีนนั่นนะคะ คนหนึ่งก็ ตัวเองเป็นหมันแล้วไม่สามารถมีลูกให้เขาแล้วก็ยังไปนะคะตัวเองมีลูกกับคนไทยอยู่ฝั่งนี้ 2-3 คนแล้วก็ไปเพราะ ว่าตอนแต่งงานนะเขาให้หัวละ 100,000 บาทนะคะ ก็เลยไปคนแรกไปนะคะ ก็ไปอยู่เขาได้เกือบ3 ปีเลยทีเดียวนะคะว่าได้ยินว่าเขาทั้งทุบทั้งตีทั้งอะไรสารพัดนะคะตอนไปเขาก็อยากให้มีลูกด้วยอะไรด้วยตัวเองมีไม่ได้แล้วก็คนจีนส่วนมากเขาก็คงอาศัยอยู่กับพ่อแม่ด้วยอะไรด้วยเราก็ต้องไป ปฏิบัติพัดวีดูแลเขาด้วยนะคะเขา สารพัดก็เลย ได้กงสุลทางประเทศไทยเราที่อยู่ฝั่งนู้นก็เลยไปช่วยไปอะไรก็เลยได้กลับบ้านมาสำหรับคนหนึ่งก็เจอไปแบบนี้นะคะ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าไปอยู่2 ปีกว่าได้นะคะ แต่ไปเจอแบบไหนครับไปเจอแบบว่า เขาดูแลเราดีแต่คนนี้ก็มีลูกให้เขาไม่ได้เหมือนกันดูแลดีทุกอย่างพ่อแม่แฟนเขาก็ดีเขาว่างั้นนะคะ เพราะว่าก่อนจะไปทุกคนที่เขาแต่งงานฝั่งไทยไปแล้วนะคะก็รับคนละ100,000เหมือนกันค่ะเขาดูแลดีทุกอย่างใน2 ปีนี้ เขาบอกว่าแต่ผู้ชายจีนขอมีเซ็กทุกวันนะคะอยากมีเซ็กด้วยร่วมหลับนอนด้วยทุกวันจนร่างกายตัวเองก็คิดว่าตัวเองไม่ไหวหรอกถ้าเป็นแบบนี้โตโต้ยังแซวกับพ่อใหญ่อยู่นะครับพูดเวลาเจอข่าวอะไรแปลกๆก็พูดให้พ่อใหญ่ฟังยังบอกอยู่ว่าน่าจะเป็นฉันนะอยากจะมีเซ็กทุกวันนี่ฉันจะให้มันมีทุกวันไปเลย2 หรือ 3 ปีก็ช่างมันเถอะขอให้มีคนอยากจะมีเซ็กกับฉันทุกวันล่ะมันคงสบายตัวฉันเลยก็เลยพูดใส่พ่อใหญ่ <laughs> เราก็พูดขำๆไปแต่ถ้ามีก็ดีใช่ไหมคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งคนที่สามก็ไปเจอนั่นก็ว่าดีครอบครัวดีสามีดีอะไรดีก็ถือว่าดีใจด้วย มันก็เหมือนคนเหมือนเราถูกลอตเตอรี่นั่นแหละมั้งหรือว่าซื้อลอตเตอรี่นั่นแหละค่ะเอาเจอดีก็ดีเจอไม่ดีก็ไม่ดีแล้วแต่วาสนาแล้วแต่ดวงของเราก็เหมือนไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเอาดาบหน้าเพราะว่าแต่งงานกับคนจีนแล้วเขาก็พาเราไปอยู่ประเทศจีนเลยนะคะแต่คนนี้ก็บอกว่าครอบครัวดีอะไรดีทุกอย่างก็กลับมาไทยเพราะว่าคิดถึงพ่อแม่เฉยๆก็เลยกลับมาก็ยังติดต่อกับแฟนคนจีนอยู่แต่สองคนแรกก็คงจะทิ้งกันเลิกลากันไปเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นได้ยินว่าไปสืบมาว่าบริษัทที่รับจัดหาคู่อะไรต่างๆเขาได้เงินเยอะกว่าเราอีกก็เลยมีการเจ็บใจนิดนึงนะคะเขาจ่ายเราแค่100,000 บาทแต่บริษัทนี้ได้จาก คนจีนได้จากคนที่จะมาให้หาคู่ฝั่งไทยให้นั้น ได้จากเขาเป็นล้านนะคะได้ยินว่าได้1 ล้านเลยทีเดียวนะคะ แต่เขาจ่ายให้เราแค่100,000 เดียว อย่างว่าล่ะค่ะการทำธุรกิจทำอะไรต่างๆนะคะเราก็ไม่ได้ว่ากันเขาหาเงินหาทองเขาเป็นนายนุ่งนายหน้าเขาติดต่อให้ ว่าแต่ละคนแล้วก็แต่โตโต้เขาไม่ได้สนับสนุนแต่ขอให้เราระมัดระวังนะคะการอยากมีคู่มีฟงมีแฟน ก็เงินนี่แหละค่ะสำคัญใครจะบอกว่าเงินไม่สำคัญก็เพราะเงินเงินเงินนี่แหละทุกคนที่ได้ทำแบบนี้แต่ถ้าไม่มีปัญหาจริงๆขนาดนี้เราก็ไม่ได้เห็นข่าวหรอกนะคะแล้วสิ่งที่เราไม่ได้เห็น อีกมากมายนะคะในโลกใบนี้ใน โลกนี้ที่ผู้คนได้เจอนะคะ และตอนที่โตโต้นะคะไปทำงานที่พัทยาใหม่ๆที่เป็นแหล่งที่มีต่างชาติใหม่ๆปีแรกๆเราก็ไม่ค่อยได้ภาษาเพื่อนโตโต้เองนะคะ 2-3 คนเป็นเกย์เหมือนกันยังชวนเลยนะคะว่าไปบริษัทไหมเราไปหาเอเจนซี่ไหมเราอยากได้แฟนฝรั่งมังค่าให้เขาติดต่อให้แต่ตอนนั้นตัวเองก็ไปใหม่ ไม่รู้ฟ้ารู้หมอกด้วยแล้วก็อีกอย่างเงินก็ไม่มีเพราะว่าถ้าจะไปบริษัทอย่างน้อยเขาบอกว่าได้จ่ายไปก่อนหัวละ10,000 บาทตอนนั้นโตโต้เองก็เพิ่งจากกรุงเทพไปเริ่มต้นใหม่แล้วเงินทองก็ไม่มีขนาดจะเช่าบ้านตอนนั้นก็ยากก็ลำบากต้องแชร์กับเพื่อนสารพัดนะคะไปอยู่ตึกหนึ่งห้องน้ำรวมก็ไปอยู่กับเขาค่ะตอนนั้นห้องแค่ 1,700 เองมั้งต้องไปอยู่ด้วยกัน 3-4 คนนะคะแล้วก็ห้องน้ำรวมตีฝาไม้อัดเฉยๆนะคะลำบากเหมือนกันนะคะตอนที่ปีไปใหม่ๆไปพัทยาปีแรกๆนะคะแต่เพื่อนก็ชวนไปบริษัทนี้ไปนั่งคุยรายละเอียดกับเขาคิดไปคิดมาแล้วตอนนู้นฝรั่งก็เยอะนักท่องเที่ยวก็ยังแยะอยู่นะครับไปพัทยากัน นักท่องเที่ยวยังมืดฟ้ามัวดินอยู่ตอนนั้นเศรษฐกิจก็ดีด้วยนะคะ10 กว่าปีที่แล้วเราก็เลยบอกกับเพื่อนว่าฉันไม่เอาหรอกเธอเพราะว่าเงินเป็นหมื่นเป็นอะไรฉันไม่มีไปจ่ายเขาหรอกแล้วก็เลยบอกว่าเราอยากใช้ ความสามารถของเราเองจะได้ไม่ได้จะขอเริ่มต้นจากงานอะไรไปก่อน นี่แหละค่ะถ้าใครอยากจะได้ฝรั่งได้แฟนฝรั่งจริงๆก็ไปจุดที่มีฝรั่งนะคะถ้าเราไม่ใจไม่กล้าจริงๆถ้าเราไม่สามารถจะไปนั่งทำงานบาร์ นุ่งน้อยห่มน้อยหรือว่าไปเสิร์ฟเบียร์ไปเบียดเสียดฝรั่งแรกๆเลยก็ขอให้ไปทำงานอย่างอื่นไปก่อน เหมือนโตโต้เองก็ไล่ไปจาก ที่แรกก็ทั้งขายของนะคะขายของขายลาบน้ำตกส้มตำอยู่ ให้แม่ให้อะไรมาช่วยขายตอนนั้นนะคะก่อน ทีแรกก็ทำงานโรงแรมก่อนงานโรงแรมแล้วก็ทำศูนย์อาหารแล้วก็ไล่ไปทั้งเซ้งร้านส้มตำจนมาทำงานกึ่งบาร์กึ่งคาเฟ่ร้านอาหารเราไล่ step ไล่ step แล้วไล่ดูความสามารถของตัวเองด้วยนะคะ ในเวลาเดียวกันแล้วก็เรียนรู้ภาษาไปด้วยนะคะอ่านไปด้วยจดไปด้วยตอนทำงานโรงแรมโตโต้จดไปกระดาษใบเล็กๆ yes no okay คำนู้นคำนี้ท่องทุกวันวันละนิดวันละหน่อยเราซื้อหนังสือตอนนั้น79ชั่วโมงนะครับภาษาอังกฤษนะคะ น่าจะใช่79ชั่วโมงนั่นแหละค่ะไปเรียนไปรู้ไปค่อยไปนี่ไปตาม step แล้วกันถ้าเราไม่ใจร้อนมันได้อยู่หรอกค่ะแล้วก็เรียนรู้กับฝรั่งมังค่าเราก็ใช้เวลาด้วยให้เวลาเขาให้เวลาเราด้วยนะคะเห็นบางคนบอกว่าฝรั่งคุยด้วย1 เดือนเขาบอกว่าเขาจะเดินเรื่องให้จะให้หนูบินมาหาเขาสมควรไปหรือเปล่า1 เดือนมันยังไม่รู้อะไรเขาหรอกค่ะต้องให้โอกาสตัวเองอย่างน้อยให้ฝรั่งเขาบินไปประเทศไทยไปเรียนรู้ไปเห็นเราก่อนว่าเป็นแบบไหนพาเขากินพาเขาอยู่ลองใช้ชีวิตกับเขาทางบ้านเรามันยังไม่อันตรายเท่าไหร่แต่ถ้าเราบินมาแล้วเขาจะไปรับเราหรือไม่รับเราค่าใช้จ่ายใช่ฝรั่งมันออกให้แต่มาทางนี้มันก็เหมือนเสี่ยงโชคนะคะเจอฝรั่งดีก็ดีไปยิ่งไม่ดียิ่งไกลบ้านไกลเมืองนะคะถ้าแถบเอเชียก็ยังพอว่ามันใกล้ประเทศไทยอยู่นะคะถ้าข้ามทวีปมาฝั่งทางนี้แล้ว เราต้องค่อยเรียนรู้กับเขาไปก่อนให้เขาบินไปเมืองไทยก่อนเราอย่าใจร้อนถ้าเราอยากจะเจอคนดีมันต้องได้เจอสักวันแหละนะคนที่เป็นเนื้อคู่เรานะคะก็แนะนำได้ประมาณนี้แหละค่ะให้เขาบินไปบ้านเราพาเขาไปวัดไปนู่นไปนี่หลากหลายอย่างก็ได้เห็นวัฒนธรรมทางบ้านเราก่อนอย่างน้อยก็ เราได้เห็นเขา ที่บ้านเรานะคะถ้ามาทางนี้แล้ว ไม่ใช่ว่าคนไทยอยู่ต่างประเทศเขาจะช่วยกันได้ง่ายๆถ้าเกิดเหตุอะไรไม่ดีเกิดเหตุร้ายหรือว่าฝรั่งเขาหลอกเรามาทำอะไรไม่ดีขึ้นมาฝั่งทางนี้กว่าจะติดต่อคนไทยได้บางคนบ้านฝรั่งเขาอยู่นอกเมืองนู่นนะคะ บางคนก็อยู่กลางทุ่งกลางอะไรนู่นเราไม่รู้อย่างโตโต้เองยังว่าบ้านนั่งอยู่กลางเมืองอยู่นะคะวิ่งลงไปยังเจอนู่นเจอนี่ง่ายๆบางคนก็อยู่บ้านเดี่ยวๆค่ะอยู่ไกลๆนู่นกว่าจะเข้าเมืองทีหนึ่งบางคนก็เข้าเมืองอาทิตย์ละครั้งเองก็มีนะคะไม่ใช่ว่าฝรั่งเขาจะอาศัยอยู่ในเมืองทุกคนนะคะหลากหลายคนที่เจอประสบการณ์แบบนี้เคยได้ยินมาเยอะเหมือนกันพอมีปัญหาที ร้องห่มร้องไห้อยู่คนเดียวกว่าจะได้เจอเพื่อนเจอคนไทยติดต่อเป็นเดือนๆกว่าจะได้กลับเมืองไทยเราก็มีนะคะหลากหลายอย่าง นี่แหละค่ะถ้าเราไม่ใจร้อนถ้าเราไม่โลภเกินไปนะคะการที่เราจะถูกหลอกมันก็ยากหน่อยนะคะค่อยเรียนรู้ค่อยคิดค่อยบวกลบคูณหารเอานะคะแต่ละสิ่งแต่ละอย่างการหาคู่ต่างชาตินี่แหละค่ะวันนี้มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังมาเตือนกันนิดนึงให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะสำหรับคนที่กำลังจะหาแฟนต่างชาติเดินสายฝอมันก็หลากหลายอย่างนะคะแบ่งรับแบ่งสู้คิดดีๆแล้วกันนะคะไล่เป็น step step ไปถ้าไปทำงานแหล่งที่มีต่างชาติแล้วก็ หาทำงานร้านอาหารก่อนก็ได้ทำงานโรงแรมก่อนก็ได้เป็นอะไรไล่ไปตาม step จนเรามีความมั่นใจมีความกล้าขึ้นภาษาเราได้ นิดหนึ่งขึ้นมาเราค่อยออกลุยไปจุดที่เจอฝรั่งทุกวันก็ได้นะคะทั้งโลกออนไลน์ด้วยก็ระมัดระวังเอานะคะติดต่อสื่อสารกันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นดาบสองคมนะคะวันนี้มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังค่ะขอบคุณทุกกำลังใจดีๆที่มีให้เสมอมานะคะบ๊ายบายค่ะ